ทีนี้ไปดูต่อกันที่ประเทศอังกฤษกันบ้าง เมื่อวานนี้เกิดเรื่องที่ทำให้ประชาชนชาวอังกฤษทุกคนต้องรู้สึกตกใจไปตามๆกันค่ะ เพราะว่าจู่ๆสสหญิงคนหนึ่งก็ถูกฆ่าตายด้วยการยิงแล้วก็ไปแทงซ้ำด้วย ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็อุกอาจพอสมควรนะคะ หลายคนก็ตั้งคำถามแหละค่ะว่าสาเหตุการสังหารครั้งนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองที่อังกฤษกำลังจะมีการลงประชามติว่าจะอยู่หรือไปใน อี ยู ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่จะถึงนี้หรือเปล่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่สสหญิงจากพรรคแรงงานอังกฤษค่ะ นางโจค็อกซ์ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีกำลังเดินทางไปยังสำนักงานที่อยู่ในเขตเวสต์ยอร์กเชียร์ และจู่ๆถูกชายคนหนึ่งค่ะ บุกเข้ามายิงเธอถึง สาม นัดด้วยกัน ก่อนที่จะใช้มีดแทงซ้ำอีกหลายครั้ง ในขณะที่เธอล้มลงไปนอนอยู่กับพื้นแล้ว ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตหลังจากที่ถูกนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาล พยานที่เห็นเหตุการณ์หลายต่อหลายคนเขาบอกนะคะว่าชายคนนี้มารออยู่ที่สำนักงานที่นางโจค็อกซ์ทำงานก่อนที่จะก่อเหตุนี้ขึ้น บางคนบอกว่าได้ยินผู้ก่อเหตุตะโกนนะคะบอกว่าอังกฤษต้องมาก่อนในขณะที่บุกเข้าไปทำร้ายสสหญิงคนนี้ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปจับกุมผู้ต้องสงสัยตอนนี้จับกุมได้หนึ่งคนที่บริเวณใกล้เคียง ระบุว่าชื่อนายทอมแมร์อายุ ห้าสิบสาม ปี มีอาชีพเป็นชาวสวนค่ะการเสียชีวิตของนางค็อกซ์นี้ก็ยังทำให้นายกรัฐมนตรีเดวิด คาเมรอนของอังกฤษ เขาตัดสินใจที่จะยุติการหาเสียงทั้งหมดสำหรับการทำประชาพิจารณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของอังกฤษว่าจะออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือเปล่า ล่าสุดก็มีประชาชนและบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในอังกฤษ ต่างก็เดินทางมาที่จัตุรัสเวสต์มินิสเตอร์ในกรุงลอนดอนเพื่อร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของนางโจค็อกซ์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งอุกอาจตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งสืบสวนสอบสวนนะคะถึงตัวคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้แหละค่ะ